จ้าสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิมาโชว์ลูกสาวค่ะ ลูกสาวคนเล็ก ของร้านธงฟ้าโนนสง่ากะ คือเป็นเด็กดีแท้มื้อนี้ <laughs> ปกติเลิกเรียนมาก็เข้าห้องมื้อนี้เลิกเรียนมาจับไม้กวาดค่ะพี่น้อง อดดีใจบ่ได้ <laughs> สิเก็บบันทึกภาพไว้ก่อน หาบ่ได้แล้วเด้แนวนี้ <laughs> จับไม้กวาด เอ๊ ว่ามันอยากได้รางวัลบ่น้อ <laughs> เอาคันอยากได้รางวัลเว้ามาเบิ่งยิ้มเบิ่ง <laughs> เอาอยากได้หยังบอกมา
โทรศัพท์
เอาอยากได้โทรศัพท์พี่น้อง โอ้ยทำความดีเพื่ออยากได้โทรศัพท์ อ่ะว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ค่ะเปิดไฟนะลูกมืด ค่ะวันที่1ก็ออกมาเด้อค่ะพี่น้องออกมา เช็คเบิ่งเนาะว่าบาทเฮาจะ พากันรูดได้จักบาทกันค่ะ ก็การันตีบ่ได้บ่ทันเห็นตัวเลขคัก <laughs> ต้องวันที่1 <laughs> จ้ะ ค่ะทางธงฟ้าก็กำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่เรื่อยๆนะคะก็เก็บกวาดเรียงของไว้ต้อนรับพี่น้อง สินค้าก็จะเข้ามาหลายค่ะช่วงวันที่1อะค่ะวันที่7ก็เครือสหพัฒน์เข้าเครือสหพัฒน์แจ้งเข้าวันที่7เด้อค่ะพี่น้องลูกค้า ที่เป็น <coughs> แฟนคลับของเครือสหพัฒน์ค่ะจะมาประมาณวันที่7นะคะ ค่ะ อากาศก็เริ่มอุ่นๆขึ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้องอุ่นละมีแห้งแน่เนาะวังหันหนาวคัก <laughs> บ่ค่อยอาบน้ำคือกันแล้ววังหันนั้น <laughs> มาบักพร้าวเด้อพี่น้องหน่วยละ20 บาทหน่วยบักใหญ่นึงค่ะ ของไอ้น้องโตน้องตัก ค่ะปอกมาเผามามาฝากขายเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องซอยกัน ผู้ใดมีสินค้าหยังพอขายได้แน่ จังบักพร้าวนี่ก็ปอกมาดีๆเผามาจังซี่ก็ธงฟ้าก็จะขายให้ค่ะ บ่ได้คิดค่าบริการค่ะ <laughs> มีแต่รอยยิ้ม <laughs> มีแต่ความสุขแบ่งปันกันซอยเหลือกันนะคะ <laughs> แบ่งกันอยู่กันกินไปเนาะพี่น้องเนาะซอยเหลือกันค่ะจะเป็นปลูกผักก็ได้เด้พี่น้องปลูกผักเลี้ยงไก่เอาไข่มาฝากธงฟ้าโนนสง่าเฮาขายนะคะ ธงฟ้าโนนสง่าก็จะซื้อในราคาที่สูงนะคะรวมไปถึงตอนนี้ก็มีข้าวสารพ่อใหญ่กรอบก็ประมาณ2 ตันนะคะก็จะ ธงฟ้าโนนสง่าก็จะได้ซอยขายนะคะ ค่ะ พี่น้องมีข้าวสารบ่ มีหยังที่สามารถแปรมาเป็นสินค้าฝากทางธงฟ้าได้ก็แปรรูปมานะคะ จะทอดกล้วยบ่ เฮ็ดขนมกะหรี่ปั๊บก็ได้นะคะ หรือจะจับกลุ่มกันเฮ็ดก็ได้นะคะ มาฝากทางธงฟ้าโนนสง่า เฮาก็จะได้ส่งเสริมซอยเหลือกันนะคะ ข้าวเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เฮาก็เฮ็ดเป็นแพ็คๆ จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง สีมา สีมาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นแพ็คค่ะ อันนี้ข้าวเจริญ เจริญ เจริญสารพันนะคะ ของบ้านเฮานะคะ นะคะ ก็จะโลละ 30 โลละ 20 โลละ 25 คันข้าวบ่งามแน่ ข้าวงามแน่ก็บ่เกิน 30 อะค่ะ ค่ะ ไข่ก็เลี้ยงมาส่งค่ะ ก็ไข่ก็ของพี่จันนะคะ ของพี่จัน ของพี่จันก็ได้เทื่อละบ่หลายแผงนะคะ ก็เอาของพ่อออดมานำ พ่อใหญ่ออดเนาะ บ้านน้ำขุ่นนะคะ ค่ะ มาขายปนกันไปนะคะ ก็อยากให้พี่น้องร่วมใจกันนะคะ ร่วมใจกันพากันปลูก แล้วก็ปลูกแล้วก็เหลือกิน แล้วก็แบ่งมาขาย ธงฟ้าก็จะเป็นส่วนส่งเสริม ศูนย์กลางแลกเปลี่ยนให้นะคะ นะคะ อยากให้พี่น้องมีกินมีอยากไปพร้อมๆ กันเนาะ อดทนเด้อค่ะพี่น้อง อดทนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมันจะบ่ฮู้ว่าเวลาเท่าใด แต่ฮู้ว่าอดทนไปอีก <laughs> ค่ะ ค่ะ วันที่ 1 พบกันนะคะ แล้วก็วันที่ 7 พบกับเครือสหพัฒน์นะคะ เอาบ๊ายบายก่อนคนสวย บายบาย กวาดบ้านแล้วต้องถูด้วยนะจ๊ะ <laughs>